หลายคนเนี่ยนะเว้ยที่อยู่ในกรุงเทพนะ ไม่ได้เหนื่อยเพราะทำงานหรือว่าเจอเจ้านายไม่ดีนะ แต่เหนื่อยกับรถติดบ้านตัวเองเนี่ยนะอยู่แถวสมุทรปราการ ขับรถไปนู่นนะรางน้ำอนุสาวรีย์อะนึกออกป่ะโอ้โหคือแบบเหนื่อยมากกับการอยู่บนท้องถนนนาน บางคนก็จะบอกว่าย้ายที่ทำงานสิโอ้โหมันไกลเกินไป แต่คือกูอยากทำงานกับบริษัทนี้ไงนึกออกว่ากูจะได้เติบโตในหน้าที่การงานกูวางแผนชีวิตกูไว้แล้วเนาะพี่แก้ด้วย 2 วิธี วิธีแรกเลยคือ ดู budget ต่อเดือนว่าเฮ้ยถ้าไปเช่าแถวนั้นเนี่ยไหวไหมโอ้โหแถวนั้น ถ้าเช่าไปเนี่ยกูว่าแม่งกินค่าแรงกูไปเนี่ยเกือบครึ่งแล้วไม่ไหวตอนนั้นเงินเดือนน้อยนะเพราะว่าเป็นเซลล์เนาะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ากูเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เนี่ยให้เลือกอย่างที่ 2 ตอนนั้นพี่ทำไงรู้ว่า พี่ใช้วิธีการออกมอเตอร์ไซค์ <laughs> คือยอมทนร้อน แล้วก็แว้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะออกจากบ้านเนี่ยเช้าหน่อยนะไม่แบบว่าแดดไม่ร้อนเกินไปนะแล้วก็ยอมแว้นมอเตอร์ไซค์ออกไปนะโอ้โหดีกว่าขนส่งสาธารณะเยอะมาก วันนี้ใครก็แล้วแต่นะที่แบบบ้านไกลเหนื่อยๆกับการทำงานเนี่ยพี่ส่งกำลังใจให้พี่รู้เลยว่าช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงแรกอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ challenge มากใครแบบมีอะไรไม่สบายใจอยากมาบ่นอยากมาเมาส์มอยกันนะทุกวันอังคาร3 ทุ่มพี่มีไลฟ์มาเจอกันได้จ้ะ